นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดงานมหกรรมชมชิมช้อป OTOP ชลบุรี โดยมีนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี กล่าวให้การต้อนรับ ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี คณะกรรมการเครือข่ายกลุ่มอาชีพ ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ จังหวัดชลบุรี ร่วมกันจัดงานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP จำนวน สามร้อยยี่สิบแปด ร้านค้า เพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาด และเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการ OTOP และเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP ด้านการแข่งขันธุรกิจ และฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งภายในงานมหกรรมชมชิมช้อป OTOP ชลบุรี มีผลิตภัณฑ์ OTOP คุณภาพระดับ สามถึงห้า ดาว จำนวนมากกว่า สามร้อยยี่สิบแปด ร้านค้า ผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงและจำหน่ายมีความหลากหลาย ใน ห้า ประเภทผลิตภัณฑ์ ประกอบไปด้วยประเภทอาหารและอาหารชวนชิม ประเภทเครื่องดื่ม ประเภทเครื่องแต่งกาย ประเภทของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึก และสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถ่ายทอดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่มีความสวยงามโดดเด่น เป็นที่นิยมของผู้บริโภค อาทิ อาหารทะเลเมืองชล ทองม้วนสดใสชล ตะวันออกหมูหยอง ไก่ย่างส้มตำเขาสวนกวาง น้ำฝรั่งหนองข้างคอก มะม่วงน้ำปลาหวาน ชาอูหลงเชียงราย ผ้าไทยจากเมืองเหนือ และสมุนไพรไทย มาจำหน่ายให้กับพี่น้องชาวชลบุรี ได้อุดหนุนสินค้า OTOP ของชลบุรี และจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ